แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะ MOU นะครับจริงๆแล้วต้องถามว่ามันมีข้อตกลงอีกประมาณ
ครับ
20-30 ฉบับ
อืม
จะยกเลิกเลยทีเดียวไหม
อืม
MOU นี่แค่เป็นส่วนหนึ่งข้อตกลงเต็มเลยครับ
ครับ
เรื่องแรงงานเรื่องพาสปอร์ตเรื่องอะไรซึ่งบางคนก็บอกเอ๊ะมันเกี่ยวไหม ก็ถ้าเราจะปรับความสัมพันธ์บางอย่างมันอาจจะกระทบกันยึดโยงกันมันจะไปยึด ยกเลิกอย่างเดียวมันจะได้ไหมสองอย่างจะได้ไหมทางบกทางทะเลมันจะมีข้อตกลงต่างๆเต็มไปหมดเรื่องแรงงานเรื่องการส่งผู้ร้ายข้ามแดนหรือว่าจะเฉพาะตรงนี้มันจะจบไหม
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่เรารอความชัดเจนแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันเข้าสู่ยุคสมัยใหม่แล้วก็เดินไปข้างหน้าด้วยดี ที่ด้วยดีเพราะว่าประการแรกกัมพูชาก็ยังอ่อนแออยู่มีการรักษาสันติภาพมีการตั้งรัฐบาลนายกรัฐมนตรีมี2คนก็ไม่ค่อยมีพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านเบี้ยวเรา ก็ตกลงกันได้เยอะแต่พอช่วงหลังๆเข้มแข็งขึ้นเยอะ ก็เริ่มแล้วทีนี้ เริ่มอันนี้คือเป็นบริบทใหม่ที่ผมเรียนว่า
อา
ตอนคุณนพดลไปตกลงก็บริบทหนึ่งยังไม่ได้เข้มแข็งมากแต่สมัยนี้โอ้โหแต่เข้มแข็งยังไงก็มีความอ่อนแอสะสมอยู่หลายเรื่องแต่ว่าความเข้มแข็งของกัมพูชาเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยยืน
ครับ
ว่าเขาจะต้องได้พื้นที่เพิ่มเติม
อืม
จากกรณีปราสาทพระวิหารแล้วก็ไม่ค่อยมาทาง
ครับ
MOU แล้ว
อืม
นะครับถ้ามาก็มาในกรอบที่เขาได้เปรียบ นะครับอย่างนี้เป็นต้นถ่วงเวลาพฤติกรรมตอนหลังๆเนี่ยดูเปลี่ยนไปเยอะ นะครับแต่ว่าโดยภาพรวมนะครับ
คือเราก็ แต่เรา
คนไทยก็บอกไม่เปลี่ยนมากเพราะว่ากัมพูชา400
คือ
ปีแรกเนี่ยเป็นอาณาจักรดีแต่หลังจากโดนครอบงำแล้วก็มีพฤติกรรมที่พลิกแพลงตลอดเพราะเอาตัวรอด
ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่การมองของนักประวัติศาสตร์ครับ
แต่เราก็มองว่าคนไทยเราก็มองกันว่าตั้งแต่มี MOU 43กัมพูชาก็ละเมิดมาตลอดละเมิดลุกล้ำเข้ามาอย่างโดยเฉพาะที่สระแก้วอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นพื้นที่ทางฝั่ง ช่องอานมาหรือจะที่ไหนก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นก็อย่ามีไปเลยดีกว่าไหมเพราะว่ามีแล้วเขาก็ยังละเมิดอยู่ยื่นจดหมายไปแล้วเขาก็ไม่ทำตามอย่างคุณนพดลมองอย่างเงี้ย
คือผมมองอย่างนี้ครับว่าการแก้ไขปัญหาด้านเขตแดนเนี่ยอะไรที่เป็นของเราก็ต้องเป็นของเรา
ครับ อืม
อะไรที่เป็นของเขาก็เป็นของเขาทีนี้มันต้องรู้ว่าอะไรที่เป็นของเราดูจากอะไรถูกต้องไหมฮะเราก็ดูจาก
ครับ
สนธิสัญญา1904กับ1907ซึ่งเขตแดนของไทยกัมพูชาใช้สันปันน้ำใช้แนวเส้นตรงใช้แม่น้ำ ใช้ลำคลองนะฮะที่น้ำโดยธรรมชาติเนี่ยทีนี้ของเราก็ยึดสันปันน้ำเป็นหลักนะครับเรายังยืนยันไม่เปลี่ยนแปลง ว่าของเราใช้สันปันน้ำแต่กัมพูชาเขาไปทำแผนที่ที่บอกระหว่าง1 ต่อ 2 แสนซึ่งเป็นผลงานสมัยฝรั่งเศสทำเนี่ย บางทีมันล้ำเข้ามาในสันปันน้ำซึ่งเป็นเหตุหนึ่งที่ ทำให้เราเสียปราสาทพระวิหารเมื่อปี 2505 เมื่อสมัยผมอายุ1 ขวบนะย้ำอีกทีไม่ได้เกี่ยวข้องกับผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ยืนยันมาโดยตลอดว่าเรายึดสันปันน้ำ